กลับมาตามต่อครับ คราวนี้เรามาดูที่เทนะครับ งานถมที่ ใกล้ๆกับปากทางบ้านโคกเพชร ตำบลยะวึกอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับ อยู่กับทีมงานน้องฟิล์ม ทีมงานเสี่ยเยา เปิดหัวครับอีซูซุล็อกกี้สีเหลืองสุดหล่อ เสี่ยตาลน้องชายสุดหล่อของตี๋เล็กเองครับ นี่คานตามก้นออกมาเลย คนนี้ แต่ว่าไม่ค่อยพูดครับ ต่างจากผมครับ ไปแล้ว นู่นแหละครับบ่อดินอยู่บริเวณป่าด้านหลัง ไปประมาณ200 เมตร รถหนักมาฝั่งหนึ่งรถเปล่าไปอีกฝั่งหนึ่งครับ ถมที่ให้กับเสียนิดกี่ไร่นี่นิด เนื้อที่เท่าไหร่เนี่ยที่ถมเนี่ย เกือบ3 งาน จะมาสร้างบ้านอยู่นี่ใช่ไหม อนาคตไม่แน่นะอาจจะเปิดอู่ต่อรถก็ได้ตอนนี้ทำงานอยู่กับร้านจูเนียร์อะไรแต่ง นะครับ คันที่2มาแล้ว รถหนักนี่จะวิ่งอ้อมนะครับมาเส้นทางที่วิ่งสะดวก ถ้ามาฝั่งรถเปล่าที่วิ่งนี่รับรองครับติดลม 100% คันนี้ก็จะเป็นทางด้านของเสียบใหม่ครับ อีซูซุเดก้า ฝุ่นกระจายแล้วครับ สายไฟเด้อสายไฟ ดินทรายครับ เทลงนี่ฝุ่นกระจายเลย สองคันผ่านไป รถในทีมงานมีทั้งหมด6คันครับ ฮีโน่หน้ายักษ์สีชมพูสุดหล่อมาแล้วครับ คันนี้ก็ขับหลายคนหน่อยแต่ว่าชั่วโมงนี้เป็นทางด้านของหนุ่มขา เดิมทีก็จะมีเสียบพอร์ต มีหนุ่มฟิวนะครับ สลับสับเปลี่ยนกันไป เทโล่งๆเลยครับตีลังกาเทได้เลยครับ ดูฝุ่นกระจายเลยครับ โอ้โห ดีว่าอยู่นอกหมู่บ้านไม่มีหมู่บ้านอยู่กลางทุ่งนา นี่เสียพอร์ตมาแล้วทหารพอร์ต ปีฤดูกาล66นี่ เป็นคนขับคนที่2นะครับ ปีฤดูกาล65นี่เป็นทางด้านของเสียมอส ขับเจ้ายอดอัศวิน ในช่วงต้นฤดูกาลก็จะเป็น น้องชายนะครับขับ เสียพอร์ตนี่ก็เพิ่งจะ รับช่วงต่อได้สัก 3-4 วันนี่นะครับ นิ่มๆฝุ่นกระจายครับ ฝุ่นท่วม เรียบร้อย หนมเต๋อครับ ระดับความสูงก็นู่นแหละครับ พื้นถนนลาดยางนู่นแหละ ประมาณ1.50 เมตร นะครับ จากระดับพื้นนาขึ้นไป สองชั้นแน่นอนครับ ฝุ่นกระจายครับ ไปแล้ว สุดท้ายท้ายสุดครับ มาเป็นคันที่ 6 เสียรัก ล็อกกี้ รับบัตรรับตั๋วก่อนนะครับ ไม่ได้บัตรไม่ได้ตั๋ว ก็ไม่ได้ตังค์ละครับ ไปแล้วครับ ลากันเพียงเท่านี้ครับ ที่เทโล่งๆเลยตีลังกาเทกันไป เจอกันใหม่ สวัสดีครับ